มาดู เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดอาจารย์เบิร์ดก่อน กำลังมุ่งมั่นในการทำงาน เฮ้ย กำลังม่วนซื่นกับการทำงาน โอ้รถระยุกกระบาลหมด ความเร่งอ่ะ โอ้ อาจารย์ท่านนี้ก็โอ้โห เคยไปอยู่กรุงเทพ หลายปีนะครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดครับผม ซึ่งมาก็ โดนเรียกตัว ว่างงานก็เลยมาได้ ไอ้เฒ่าแก่ก็ได้ เรียกตัวมาลองให้ขับรถดูครับ ก็ น่าจะผ่านหรือเปล่าต้อง แล้วก็ได้ ทำการติดตาม ทีมงาน ใช้รถไมคโครซิ่งมาตลอดครับ ตอนนี้สงสัยทายระวีหรือทายระโบดนี่ฮะมือ ไมโครตัวดอมหมดแล้วตรุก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 
មួយដល់ក្តៅ
ฮะ
គឺមក
คือมาโยกาเจริญมันโม เดี๋ยวมาดูข้างหลังซิจะเกิดอะไรกัน สงสัยมีอะไรดี กันโอ้ย ถ่ายวิ โอ้มันเปิดไม่ได้ระวังมือกันเนอะ โอ้โห สลักหลุด โอ้ โอ้โห ตายแล้ว แรงไม่แรงก็ดูครับสลักหลุด โอ้ คลิปนี้พามาชม ขอบสระเลยครับถ้าเป็นสนามฟุตบอลนี่ติดขอบสนามนะครับ อันนี้จะมามาชมแบบติดขอบสระเลยอุ้ย บรรยากาศร้อนมากหนาวมาก นาอยู่เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุม มาอยู่อีกทิวทัศน์ สวยงาม อันนี้ก็ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ ลงมือทำงานต่อแล้วนะครับสำหรับอาจารย์นี่ ต่อเนื่องเลยครับทำงานต่อเนื่องเลยครับ งานนี้เสร็จก็ไม่รู้จะไปทางไหนครับ เดี๋ยวก็ จะได้ติดตามต่อกันถูกครับ คลิปนี้ก็พามาชมแบบยาวๆนะครับ ติดตามนะครับ ที่ไรแนวครับผมยังไม่ดังครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ มาทึกคลิปต่อติดบัตร ช่องนี้สายห้าไม่ยากแน่บัตร อืม รากดคืนก็กวยถึงกดเลื่อนผ่านเนื้อบัตรมือมาพองจุยจุยมือมาพองบัตร จากช่องสายห้า ขเมโซสเรเองบัตร นูบินบิดชงายมือมันชงาย นูเทลเตรให้บัตร ตรงไหนมีเสียงแมคโครจะไปตรงนั้นเลย อืม เพราะไม่เคยเห็นแมคโคร จีกสระ อืม บาท ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับ คนที่เห็นก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเนอะจุยจุยมือเนี่ยพองมาด เฮ้ย ออกคุณเนื้อบารนาเด่นมือมาดก็ มีความโซะบาด มาดก็มีความโซะแต่ตะกี้หน่อย บ้านโมทายสู้แล้วนี่กระเด้ากับกระเด้าบาด เออ เนี่ยมืออนุ จองจีรถหกโล ก็ สรานี่กี่สราโบราณมาจากกี่อจีอทมจริงปีเดิมมา ตึกเวียนูซบชนะมา น้ำจะขังทุกปีครับแต่สระมันเล็กเกิน มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เยอะอย่างเช่นน้ำอย่างนี้นะครับ ต้องมา ขุดให้มันกว้างใหญ่ อีกนิดหนึ่งครับ เพื่อจะเก็บน้ำได้เยอะๆ เพื่อจะได้ประโยชน์ครับในการ ทำ เกษตรครับ ลึกก็ประมาณเกือบหกเมตรนะครับ มองจากพื้นไปลงล่างครับ ให้มาดูไอ อาจารย์เบิร์ดก่อนครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูตอนขึ้นเนินก่อน อันนี้ไม่ค่อยมันแล้วครับเพราะมาสายแล้วครับตอนเช้าๆเขาบอกว่ามันมาก มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด อันนี้ก็ประมาณจะบ่ายแล้วครับก็ประมาณนี้ครับ มันไม่ค่อยได้หรอกอารมณ์ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับติดตามรับชมครับผมโอ้โหตุ่ม